Hey, hey, hey. Your lipstick stains.
2นะครับ ก็มาต่อกันซึ่ง part ที่แล้วผมก็เล่นไปแบบไม่มีเสียงเลย โอเค ก็ความเดิมตอนที่แล้วเราก็มาถึงอันนี้นะครับผม ที่ฮอนดีไวนะครับผมที่ฮอนดีไวโอเค ดูใน map ที่ฮอนดีไวซึ่งเราก็ทำภารกิจรถอะไรได้รถอะไรแล้ว ก็ความเดิมตอนที่แล้วใช่ปะล่ะเราก็เล่นกับชาวต่างชาตินะครับผม เล่น co-op อ่ะ ก็ช่วยกันลุมบอสฟินนะครับผม โอ้โห มันสู้คนเดียวไม่ไหว part นี้ก็มีเสียงแน่นอนครับผม รับรอง โอเค นี่ก็เครื่องเสกรถนะครับผม ก็ part ที่แล้วอาจจะไม่มีใครอยากดูหรอกเพราะมันไม่มีเสียง นี่ก็เครื่องเสกรถนะครับผมสปาวิเชสเนี่ยวิชิเคิลดิ โอเคช้อปปิ้งก่อนนะครับผม เกาะ257โอ้โห ดู49มีอ๋ออัตราการ burn ไม่ใช่เกาะระเบิด พูดผิด 382 เรามีแค่ 382 บาทนะครับผม โอ้โห ไม่พอ แค่นี้ก็ปืนซูม ภารกิจต่อไปคือไป Sanctuary นะครับผม Sanctuary ก็คือเมือง เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันเจ๋งมาก Sanctuary แค่กด E เสกรถ มีรถแบบ 2 ประเภทนะครับผม 2 ประเภท ยิงจรวดกับยิงปืน ผมเอายิงจรวดแล้วกัน กดนี่นะครับผม แล้วกด teleport โอเคครับผม อยู่ไหนเอออยู่ไหน Sanctuary นี่นะครับผมไกลมาก Let's go to Sanctuary ดูก่อนมี quest อะไรให้ทำบ้าง โอ้โห quest Handsome Jack ยังอยู่เลยที่ Southern Safe จะไป Southern Safe ก็ได้นะครับผม มันมีที่ warp แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งเลย เราไปตามล่าหาเมือง Sanctuary ก่อนนะครับผม ไปทางนี้ทางนี้ โอเค โอเค สะพาน อย่าให้หล่นโอเค นี่ฮะ กดเมาส์ซ้ายการยิงปืนนะครับผม ปกติ นี่ เมาส์ขวาก็คือการยิงจรวดนะครับผม ซึ่งไอ้รถคันนี้มันก็เหมือนในภาคแรกมาก โหไม่สะใจเลย ชนมันดิ นี่ ชนให้หมดครับผม โอเคโอเค ถอยหลังถอยหลัง ผมเริ่มขับคล่องแล้ว <laughs> ก็คือไอ้ภาคแรกเนี่ย โอ้โห ขับไม่คล่องเลย ชน เคเคเค โอ้ยโอ้ย ไอ้พวกลูกมัน โฟอาร์มชัน โอ้ยออกไป โอเคโอเคยิงยิงยิง แค่ด้านล่างก็คือหลอดเลือดนะครับผมเป็นเลือดรถ ประมาณว่าถ้าเราโดนตีบ่อยๆแล้วไอ้เลือดพวกนี้มันหมดอ่ะก็รถจะระเบิดนะครับผม แล้วมันจะชาร์จให้ด้วยอัตโนมัติ นะครับผม นี่รอมันจะชาร์จเลือดให้นะครับผมข้อดีมากเลย นึงผมเริ่มงงทางอะทางนี้ทางนี้ เนี่ยผมเลือดเต็มแล้ว677ไม่ผิดทางผิดทางผิดทาง ดูใน checkpoint นะครับผม จะลงไปเก็บของดีปะเนี่ย โอเคเราเก็บอย่างนี้กัน โอเคยิงไอ้พวกนี้นะผมมันจะได้ของ โอเคเงิน เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ จะสู้ก็ได้ไม่สู้ก็ได้นะผมแต่ผมสู้เพราะว่าเวลจับแล้ว โอเคอีกนิดเดียวชน โอ้โหอีกนิดเดียว โอเคชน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  โอ้โหอีกนิดเดียว พระเจ้า ยิงตรงนี้ก็ได้ EXP นะ ครับก็ไปต่อไปต่อ โอ้เวลจับแล้วอีกนิดเดียว โอเคเจอทางออกจากถ้ำแล้วอ้าวโอเคยิงมัน EXP ได้น้อยมาก ยิงตรงนี้ผมว่าน่าจะ เฮ้ยยังไม่อัพอีกเหรอ โอ้โห โอเคช่างเถอะ โอเคก็ ตรงนั้นนะครับผมใกล้จะถึงแล้ว ผมดูก่อน มีหลุมอะไรบ้างวะเนี่ย โอเคเอาปลอดภัยเลยไปทางนี้ แล้วทางนั้นนะครับผมทางนั้น ผมแนะนำไอ้ตรงนี้อย่าไปยิงนะครับผมมันจะเวลายิงมันจะปล่อยไฟฟ้าออกมานี่อย่างนี้ นี่นกเต็มเลยครับผม นกในภาคนี้ไม่เกรียนเหมือนภาคแรกนะครับผมโอ้ภาคแรกนี่มันเกรียนมาก มันจะโอ้โหโจมตีแทบตายอ่ะ ออกมาโอเคเวล up แล้วนะผมเวล8กด Tab เลย อ้าวอยู่ในรถทำไม่ได้นี่นะโอเคเดี๋ยวลงรถค่อยกด Tab นะครับผม เราจะมาเลือก up skill ไปทางไหนเนี่ยขึ้นไปด้านบน ใกล้จะถึงแล้วนะครับผมด้านหน้าก็ถึงแล้ว Sanctuary ดูก่อนมีศัตรูไหม ไม่มีศัตรู นี่ก็ที่สปารถนะครับผม ก็ เนี่ยรถโอเค ออกลงรถนะครับผม ลงรถ กด up skill มันไม่ใช่ skill ดิ มันคือ up สายคาร์ด ผม up อันนี้แล้วกัน up จะ up สลับไปนะผม อ้าว ศัตรู ระเบิดไปกิน ผมว่า อย่าเสี่ยง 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 มันลุมกันยิงแล้วผม เราต้อง ขึ้นรถแล้วยิงมัน <laughs> เราอย่าไปเสี่ยงนะผม ลงเดี๋ยวโดนพวกมันยิงตาย ขึ้นรถเลยแล้วกัน เอ้ย ชน หมดหรือยัง หมดหรือยัง อ้าว นั่นไง เอา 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 ชนมันเลย โอเคครับผม หมดแล้ว หมดแล้ว ท่าทางจะหมดแล้ว เอ้ย ยัง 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 ยังนี่ไง นัดเดียวพอ <laughs> ปืนแรกของผมมันสามารถปาระเบิดได้นะครับผม ก็ เจ๋งมาก โอเค เก็บของนะครับ เก็บของ เก็บของ บุกลังนะครับผม ลังพวกเนี้ย โอเค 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 เก็บให้หมด เก็บให้หมด โอ้ ระเบิดแจม ขึ้นไปนะครับผม ขึ้นไปด้านบน โอ้ ได้แร่ม่วงด้วย <laughs> แร่ม่วงมัน เดี๋ยวผมบอกคุณสมบัติแล้วกัน รอเล่นไปเรื่อยๆก่อน <laughs> โอเค ลง อ้าว โอเค เดี๋ยวค่อยมาหาแล้วกัน เราจะทำ quest ก่อนนะครับผม ไปที่ checkpoint นะครับผม ตรงนี้ go to sanctuary แล้วไปที่เครื่องนี้ก่อนนะครับผม
You're never getting into Sanctuary, you bloodshot skaglicks. Hold up. You're a Vault Hunter.
นี่ก็ เป็นชาวเมือง Sanctuary นะ ครับผม
Just a sec. Roland wanted to talk to you.
นี่มาเป็น รูปนี้เลย
Let me echo him. Oh, so you're the one I've been hearing all this radio chatter about.
มันเสียหรือ เปล่าเนี่ย
Name's Roland. I used to be a Vault Hunter like you,
อ๋อ ตะกี้คือ Vault Hunter นะครับผม
until I formed the Crimson Raiders.
ถ้าจำไม่ผิด นะ
We'll catch up when I get back to Sanctuary. For now, I need your help. My men tell me Corporal Reese hasn't returned the power core that we need to keep the city's shields running.
กดไปเรื่อยอ่ะ
Bring Reese back to Sanctuary, and you'll have earned your place in the Raiders.
<laughs> มันยังเป็นสีแดงอยู่เลย
Roland's contacted you?
อ๋อมันเสียนะผมก็
Good.
เราต้องหาอะไรมาซ่อมอย่างเงี้ย
Listen to what he says. He can help us defeat Jack.
มาซ่อมไอ้ตรง เนี้ย เนี่ย Corporal List นะครับผม เราต้องตามหาไอ้ชิ้นส่วนนี้ไปซ่อม โอเค ขึ้นรถ อยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้ ตรงนี้นะครับผม ไป โอเค โอเค ทางนี้ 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 ไม่รู้ถูกทางเปล่า มัน บางทีผมอาจจะไปคนละทางก็ได้นะ มันเป็น เนี่ยแมปมันงงหน่อยนะครับผม
And
โอเค ด้านหน้า มี shop
Jack here, reminding you all not to worry your pretty little heads about those earthquakes.
นี่ครับผม shop เลือดกับ shop
See, with every tremor, my drone gets closer to the vault, to freedom, order, and safety for us all.
ปืนกับ กระสุน ทำไม damage มันกระจอกกันจัง
Except you assets in Sanctuary.
โอเค อันนี้ นี่ครับปืนไฟ 600 กว่าบาท ไม่พอ โล่แพงไป เดี๋ยวหาด็อปมานะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นจุด warp นะครับผม โอเค มี 3 แผนที่แล้ว แคปแท็บ อันนี้ก็บ้านแคปแท็บ นี่ก็เซลเทนเซล เมืองที่มีไอแฮมเมอร์ล็อกอยู่นะครับผม นี่ก็ทีฮอนดีไว้ที่เราอยู่ โอเค ขึ้นรถ ขึ้นรถ โอเค จุดหมายอยู่ตรงนี้ หันไปด้านนี้สินะ รู้สึกว่ามันจะเข้าไม่ได้นะครับผม โอเค ไปอีกด้านหนึ่ง ไปอีกด้านหนึ่งนะครับผม เอ้า เข้าไม่ได้อีกแล้ว มันห้ามมารถเข้าเหรอ โอ้ โอเค ต้องลงรถนะครับผม เข้าไป โอ้ monster ส่งร่างปลอมไป ส่งร่างปลอมไป เฮ้ย มันโดนไฟฟ้านะครับผม นี่ เอ้ย อุ้ย เอ้ย เราโดนไฟฟ้า ออกจากต้นไม้นี่นะครับผม มันเป็นต้นไม้ไฟฟ้า ส่งร่างปลอมไป โอเค โอ้โห ปลาก้อนหินโดนหน้าเลย เฮ้ย ติด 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 โอ้ ไม่รอดนะครับผม โอเค ยิง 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 เกิดแล้ว โอ้โห ส่งร่างปลอม ไม่รอด ร่างปลอมยังไม่รอดเลย โอ้โห เยอะเลย โอ้ย ก้อนหิน เอ้ย หลบได้ หลบได้ โอเค อีกฮิตเดียว อีกฮิตเดียว ตัวนี้ ตัวนี้ ส่งร่างปลอมไปก่อนนะครับผม ฮ่าฮ่าฮ่า ยิงแม่ง แค่ตายหมดแล้วนะครับผม โอ้โห ไอตัวนี้เล่นยากมาก ไปทางนี้ต่อนะครับผม ก็ระวังให้อย่าไปยิงเนี่ยต้นไม้ไฟฟ้า เนี่ยยิงแล้วจะเป็นอย่างนี้นะผมเอ้ย <laughs> โอ้โห ทดสอบมาตะกี้เป็นการทดสอบ <laughs> โอเค ไปทางนี้ต่อนะครับผม อะไรเนี่ยเรือ ซากเรือ โอ้ ซากเรือ ถ้าทางศัตรูน่าจะเยอะมาก ซูมก่อนนะผมซูมเช็ค ไม่มีอะไรนะผมไปต่อ นั่นไงมาด้านหลัง โอ้โห เนียนเนียนเหรอ เนียนเหรอ ด้านบน ด้านบน ยิง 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 โอ้โห ตัวใหญ่ พระเจ้าศัตรูยากนะครับเนี่ยตอนนี้ ไอตัวใหญ่เนี่ยอึดมาก บอกให้ครับผม เวลาแล้ว โอ้โห กระสุนหมด โอ้โห เฮ้ย กระสุนหมดเลย หมดเลย ผมลืมซื้อกระสุน โอ้ พระเจ้า โอเคครับ เราต้องขึ้นไปด้านบน ไปหา drop กระสุนเอา อย่าไปสนมัน ตอนนี้อย่าไปสน เนี่ยผมนี่ครับ โอ้ เฮ้ย มีแต่โล่ เอ้ย มีแต่เกาะ ไม่มีกระสุนเลย โอเค โอเค เกาะ damage เยอะมาก โอ้ ทิ้ง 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 โอเค ทิ้ง ทิ้งเกาะอันเก่าไปนะครับผม โอเค เก็บอันนี้ จะตายแล้วเนี่ยตอนนี้ โอเค เราใส่เกาะ อ้าว ได้ skin โอเค กดไปนะ มันจะเป็น skin แบบว่าก็เสื้อนะครับผม ผมใส่ไป โอเค เกาะเราเพิ่มขึ้นแล้ว เกาะเราเพิ่มขึ้นแล้วนะครับผม เกาะเพิ่ม แต่ตอนนี้กระสุน ปัญหาคือเรื่องกระสุน โอเค โอเค เราจะหากล่องอย่างนั้นนะครับผม โอเค กระโดด อ้าว เฮ้ย ศัตรูหายไปไหนหมดเนี่ย โอเค ช่างมัน ตอนนี้เรากระสุนไว้ก่อน อ้าว อยู่ด้านล่างครับผม อยู่ด้านล่าง โอ้ โอ้ย เล่นยากแล้วตอนนี้ เจอกล่องอีกกล่องนึง กระสุน ขอกระสุน โอเค มาทำไม เปลืองกระสุนมากเลยครับตอนนี้ กล่องปื้ม โอ้โดนไฟโดนไฟโดนไฟ no โอเคเอางี้นะครับผมเอางี้เราเล่นง่ายๆเลยเราจะรีบวิ่งไปส่งร่างปลอมแล้วรีบวิ่งหนีครับผม รีบไปตรงจุดนั้น ตอนนี้อย่ายิงนะผมเราจะวิ่ง อันนี้ไงครับเจอแล้ว เอา เอ้ย อ๋ออ๋อ ตะกี้มันเป็นวิทยุนะครับผม
Reese is in trouble?
โอเคโอเคโอเคแล้วอยู่ไหนเนี่ยไอ้
Find him, soldier.
Corporal List เนี่ย โอ้ท่าทางจะต้องไปไกลอีกแล้วตรงนี้นะครับผม โอเคเราวิ่งอย่างเดียว มันเอารถเข้ามาไม่ได้โอ้โหเสียดายมากเลย เอ๊ะ แป๊บหนึ่งแป๊บ หนึ่ง โอเคผมไม่ใช้รถแล้วเดินไปเลยดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค อ๋อมัน ก็คือมันเอารถมาใช้ได้นะครับตรงเนี้ย เนี่ยครับอ้อมไป ตรงนี้นะครับผม ไม่เป็นไรเราเดินไปแล้วกันจุดรถไกลมาก ต้องหากระสุนนะช่วงนี้ต้องหากระสุน โอเค smash อะไรโอ้ย ภารกิจอะไรเนี่ยให้ kill reach attacker โอเคเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับมันคืออะไรไอ attacker ถ้าจำไม่ผิดมันคืออันนี้นะครับผมคนที่มันโจมตีเนี่ย Lich อะ ก็พวก bandit เนี่ยมันจะโจมตี Lich นะผมก็คือโดนลุมอะแล้วต้องไปจัดการนี่นะครับผม โอ้โหแล้วตอนนี้ ปาระเบิดอย่างเดียวนะครับผมไม่สน ตอนนี้ก็วิกฤตแล้วผมโดนฆ่า ผมตายนะครับผม เอ้ยเอ้ยไม่ตายอู้เกิดแล้วขอบคุณมากครับไอ้พวกบูลลี่มอง ด้วยความเครียดนะส่งร่างแยกไปนะครับผม ปาระเบิดอีกหนึ่งอันเพราะมีอันเดียว นี่ครับผม ไอทีฮอนดีไวท์มันก็จะเพิ่มความยากมากกว่า Southern Cell อีก monster เต็มเลย เอ้ยอีกฮิตเดียว hit เดียว hit เดียว monster ทำไมเยอะแยะไปหมดเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย แล้วตอนนี้ตกมาไหนเนี่ย เฮ้ย พระเจ้าช่วย เมื่อผมหล่นนะตอนนี้ เราต้องอ้อมไปทางนี้ใหม่ โอ้โห ยังดีนะที่ตกแล้วไม่ตาย โอเคครับผม เราจะซื้อเลือดกระสุนก่อน โห เสียดายมากเลยแป๊บนึงกระสุนอันไหน shotgun เนี่ย อันนี้ โอ้โห ระเบิดไฟ โอเค ซื้อเลย
May it keep you safe. Good luck.
ระเบิดไฟ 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 นี่นะผม damage 257โอ้โห ตะกี้เสียดายมากเลย โอเค เสกรถนะครับผม ไม่ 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 แป๊บนึง teleport ไปหารถได้ teleport ไปหารถนะครับผม เดี๋ยว ถ้าผมมาตรงนี้จะไปได้ปะเนี่ย ก็คือตะกี้ผมอ่ะ เล่นอยู่นะผม แล้วมันตกเหวอ่ะ ก็คือสงสัยตรงนี้จะเป็นภูเขา โห ถ้าทางจะไปไม่ได้นะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับผม เดินมาแล้วตรงนี้เลย โอ้โอเค โอเคครับ วิ่ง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 ช้ามากเลย ไม่เป็นไรฮะ เรามาซื้อกระสุน จำไว้ครับผม อย่าไปยิงพวกนั้น ไอ้พวกที่อยู่ตรงเนี้ย รีบวิ่งเลย ตรงสุดเลย มันจะเปลืองกระสุนนะครับผม ไว้ตอนไม่ทำ quest แล้วค่อยมาสู้พวกนี้ดีกว่า โอเค นั่นไงจุดสีแดง ด้านหลัง กระโดด ตรงไหนเนี่ย ตรงไหน ตรงนู้น เฮ้ย บูลลี่มอง โห กระแทก โอเค ต้นไม้นี้ เราสามารถล่อมันมา แล้วก็ยิง อ้าว เฮ้ย ทำไมมันไม่ทำงานอ่ะ เกรียนว่ะ ช่างมันเถอะครับผม เปลืองกระสุน โอ้ ลบ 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 ตรงนู้น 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 มาดิ มาดิ ผมว่ามันจะเข้าตรงนี้ไม่ได้แน่เลย โอเค มาดิ มาดิ อู้ เข้ามาดิ เฮ้ย โอเค มันเข้ามาไม่ได้นะผม แต่มันกระโดดมา เอ้ย มันกระโดดมา โอ้เกรียนมากเลย โอ้โห รีบหนีนะผม ผมคำนวณผิดแล้ว มันไม่ได้เดินเข้ามา แต่มันกระโดดเข้ามา โอ้ย ไปทางนั้นมีหวังโดนลุมแน่นะครับผม ไปจุดเดิม เค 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 ก็ นี่ใคร เฮ้ย yo what's up boy พวก bandit นะผมช่างมัน อ้าว เหลือตัวเดียว ทำไมเลือดมันเต็มอ่ะ ที่ผมยิงไปตะกี้มัน โอเค ลองระเบิดใหม่เลยนะผม ระเบิดดิ ระเบิดไฟ รู้สึกว่ามันจะไม่โจมตีเราด้วย เจ๋งมาก เฮ้ย เสมอไร ส่งร่างแยกไปนะผม ยิงหนึ่งทีแล้วฟันหนึ่งที โอเค ปืน เอ้ย โห นก แค่ผมเราจะช่วยลิสกันนะครับผม อยู่ไหนเลยลิส อยู่ไหนเนี่ยลิส คนไหน อ่ะ คนนี้นะครับผม
A Vault Hunter?
เนี่ย หน้าคล้ายดาร์ธเวเดอร์
Didn't think I rated that much of a rescue.
เฮ้ย
One of those psychos ran off with the power core. Without it, Sanctuary will be defenseless.
แล้วผมจะกดร่างแยกทำไมเนี่ย
Get that core back to Sanctuary.
แค่ผมช่วยลิส ช่วยลิส
I'm just gonna
นายรอดยังเนี่ย
wake me up when I'm not a
อ๋อ อะไร ภารกิจต่อไปให้ทำอะไรต่อ โอเคครับผม ค้นหาลิสเจอแล้ว
Rhys is dead?
ผมนึกว่า ลิสนี่คือ
He was one of the first Crimson Lance I recruited to the Raiders.
ไอเทมนะเนี่ย มันคือคนนี่ หว่า
Get that power core back, and while you're at it, kill some bandits for Rhys.
โอเค ต่อ ไปก็ภารกิจต่อไปให้ ใส่ power core นะครับผม
He's worth a little more.
แต่ก่อนใส่ ผมค้นหาของก่อน
Looks like you've got an area waypoint. Sometimes your echo device can't find the precise location of what you're looking for.
ปืน โอ้โห น้อยมาก ขึ้นไป
Search the area marked by the big-ass green circle on your minimap. Your objective is somewhere in that area.
โอเค โอ้ ในกล่องนี้จะมีไอเทมดีๆแน่เลย โอ้ โอ้ damage น้อยมาก ปืนไฟเสียดายฮะ นี่ปืนอะไรก็ damage น้อยอีก โอเค ช่างมันนะผม เราปืนเรานี่ดีสุดแล้ว <laughs> โอเค ภารกิจต่อไปให้กลับไป ไม่ใช่กลับดิ แป๊บหนึ่ง ไปตรงนี้นะครับผม ไป get power core นี่คือให้หาใช่ไหม โอเค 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 ไปทางไหนเนี่ย ไปทางนี้สินะ ลงไปนู่น โอเค ใช่ทางนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ หันหลัง โอเค ให้คิว Bloodshot ด้วยนะครับผม Bloodshot 20 ตัว เอ้ย จะไหวไหมเนี่ย โอเค อยากได้รถจังโว้ย โอ้ นี่มันอย่างกับประตูเลย นี่ไงประตู <laughs> วิสเบอรี่แคมป์เหรอ ถ้าแคมป์นี่ก็ต้องมี monster แน่เลยท่าทาง แถมเป็นสภาพแบบนี้อีก ผมว่ามันมี monster แน่ โอเค เราจะสู้หนักแล้วครับตอนนี้ กระสุนนี่ก็ นี่ไง โอ้โห เปิดฉากเลย โอเค เราต้องไปหา power core ยิงไม่โดนเลย ยิงใกล้ๆแม่งเลย โอเค one hit ก็ฟันแม่ง โอเค ก็สุด เลือด เก็บไว้ตรงนี้ก่อน ออกไป ไซโค นี่นะผม นี่ได้แล้ว1อัน
That's the power core.
power core เหลือ
Great.
อีกอันหนึ่งนะครับผม
Jack won't destroy Sanctuary today, at least. I get back to the city.
อะไรอ่ะ มัน ยิงพิษเหรอ
We'll meet up once I get there.
นี่ครับผม ถัง พิษ
Welcome to the Crimson Raiders.
ใครยิงอีกเนี่ย
I'm being attacked. I'll see you.
ปาระเบิดแม่งเลย ระเบิดไฟ วัด โอ้ จะตายแล้วโว้ย โอเค ยิงผมมา หนึ่ง โอเค หลบก่อนนะผม หลบก่อน หลบตรง ซอกนี้ ไม่รอดหรอก ยิง ยิงถังไฟ ตู้ม ออกไป อู้ ตัวระเบิดตัวเองนี่หว่า ออกไป ไซโค ไซโค ไซโคในภาษาญี่ปุ่นว่าโรคจิตนะครับผม <laughs> โอเค เก็บกองหา กระสุนเต็มเลย แต่ไม่มีกระสุน shotgun โอ้ย เลือด thank you เงิน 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 ทำไมมันเงินน้อยแฮะ โอเคครับผม ก็จัดการไอ้พวกนี้ให้หมด นี่ครับผม Bloodshot เนี่ย 20 ตัว โอเค ยิง 10 ตัวแล้วนะครับผม 10 ตัว โนแมทไม่บ้า <laughs> แล้วผมจะฆ่าหมดไหมเนี่ย โอเค มาเรื่อยๆ เอาถังไฟยิง โดนด้วยฮะ ตอนนี้ร้อนแรงนะผม ร้อนแรง ส่งร่างปลอมไป ยิงแม่งเลย ตายนะครับผม ไม่เป็นไร เราโหด โอเค ฮิต โอ้โห โดนยิงครั้งเดียวนี่เกิดเลย 20 ตัว แล้วตอนนี้มันกี่ตัวแล้วเนี่ย 13 ทำไม monster ไม่ออกมาแล้วอ่ะ เอ้ย ออกมาดิ มันจะครบ20ตัวไหมเนี่ย นี่ไง ซ่อนอยู่ ซ่อนอยู่ โด ถ้าทางจะครบแน่เลย โอ้ มา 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 ออกมา ระเบิดตัวเอง no โอ้โห หล่นเลย โอเคนะผมก็เก็บกล้อง เก็บกล้อง เอาปืนผม damage ห่วยมาก โอเค จัดการพวกกระจอกนะเหรอ โนแมดไม่บ้า ไม่บ้าใช่ไหม ยิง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  โอเค ยิงยิง critical hit ยิงซ้ำแม่งเลย ด้านหลัง ด้านหลัง โนแมด เอาส่งร่างปลอมไป โนแมด ผมจะ headshot หัวมันก่อน นี่ โอ้โห headshot ทีตายเลย สุดยอดมาก เหลืออีก2ตัวนะครับผม 2 ตัว ยิงแม่ง ฟัน1ที ตัวสุดท้ายแล้วนะครับผม ยิงยิง อ้าว ตัวนึงอ่ะ โอเค โห คอแตกนะผม คอแตก จะ headshot มันอีกที ไม่โดน โอ้ 20 ตัวแล้วนะ ผม
Resistance lost a good man today, but I'm sure Rhys would have been happy to know how quickly he wiped
กด แท็บนะผมภารกิจต่อไปก็ให้ไปไหนต่อเนี่ย กลับไปที่ Sanctuary นะครับผม
those bloodshots.
ประตูวาร์ป Sanctuary นะครับผม โอ้ โอเค ผมว่าทางศัตรูจะเยอะมาก ใช้ทางเทคนิคหนึ่งเดียวเลยนะครับผม วิ่งอย่างเดียว อย่าไปยิง วิ่งวิ่งวิ่ง ระเบิดมี3ลูก โอ้ คอนเทนต์ LT ดาวิส ติดต่อกับดาวิดเหรอ ดาวิดนี่มันอยู่ไหนอะ อยู่ตรงหน้าประตูเหรอ อ๋อ นี่นะผมไปทางนี้ ทางนี้ ดาวิส ก็น่าใจเครื่องตะกี้น่ะ มันติดต่อคนได้ใช่ไหมครับผมตะกี้ คงจะอย่างนั้น มาโลฟิล